รถ MG ห้า กำลังเป็นที่สนใจในโลกยานยนต์ด้วยการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและความคุ้มค่าซีดานรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งในกลุ่มรถยนต์ระดับเดียวกัน มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีขั้นสูงและดีไซน์ที่ดึงดูดใจผู้ขับขี่หลากหลายกลุ่ม วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจสเปคฟีเจอร์และสมรรถนะโดยรวมของรถคันนี้เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่ารถรุ่นนี้เหมาะกับคุณหรือไม่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก MG ห้า โดดเด่นด้วยลุคสปอร์ตและหรูหรา เส้นสายตัวถังที่เฉียบคมกระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์และไฟหน้าเลดที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยขณะขับขี่ พร้อมทั้งให้ความรู้สึกพรีเมียม รูปทรงที่ออกแบบมาให้ลดแรงต้านอากาศช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และความประหยัดน้ำมัน ล้ออัลลอยเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ และมีสีสันให้เลือกหลากหลายเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้ซื้อ เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร MG ห้า มอบพื้นที่กว้างขวางและการออกแบบที่ประณีต วัสดุคุณภาพสูงและการจัดวางที่ออกแบบมาอย่างลงตัวช่วยให้ห้องโดยสารมีความสะดวกสบายและดูหรูหรา แผงหน้าปัดแบบดิจิทัลช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถดูข้อมูลที่จำเป็นได้อย่างชัดเจน ระบบ Infotainment มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้สามารถใช้แอปพลิเคชันนำทาง ฟังเพลงและเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ระบบปรับอากาศช่วยรักษาอุณหภูมิภายในรถให้เหมาะสมกับทุกสภาพอากาศ ด้านสมรรถนะ MG ห้า ขับขี่ได้อย่างมั่นใจด้วยเครื่องยนต์ที่มีให้เลือกหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์แบบธรรมดาหรือเทอร์โบชาร์จ ต่างให้การเร่งความเร็วที่ราบรื่นและการควบคุมที่ตอบสนองได้ดี มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติให้เลือกตามสไตล์การขับขี่ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนมาอย่างดีเพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและมีเสถียรภาพแม้ใช้ความเร็วสูง อีกหนึ่งจุดเด่นของ MG ห้า คือความประหยัดน้ำมันรถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ ลดความจำเป็นในการเติมน้ำมันบ่อยครั้ง แม้จะประหยัดน้ำมันแต่ก็ยังคงสมรรถนะที่ดีเยี่ยมโครงสร้างที่ลดแรงต้านลมช่วยเสริมให้รถมีความคุ้มค่าในการใช้งาน ด้านความปลอดภัย MG ห้า มาพร้อมกับระบบปกป้องผู้โดยสารที่ทันสมัย ถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ระบบเบรกป้องกันล้อล็อกช่วยให้สามารถหยุดรถได้อย่างมั่นคงแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ระบบควบคุมเสถียรภาพอิเล็กทรอนิกส์ช่วยป้องกันการลื่นไถลขณะขับขี่บนพื้นผิวที่ลื่น นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดบอด และกล้องมองหลังช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับการเดินทาง โครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งช่วยดูดซับแรงกระแทก ลดความเสียหายเมื่อเกิดอุบัติเหตุ เทคโนโลยีที่ทันสมัยของ MG ห้า เพิ่มความสะดวกสบายและการเชื่อมต่อภายในรถ ระบบกุญแจอัจฉริยะช่วยให้สามารถเข้าออกตัวรถได้ง่ายขึ้น ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์เพิ่มความสะดวกสบาย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ผู้ขับสามารถควบคุมระบบอินโฟเทนเมนต์และระบบควบคุมความเร็วได้โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย แผงหน้าปัดดิจิทัลให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์เกี่ยวกับความเร็ว อัตราการใช้เชื้อเพลิง และระบบนำทางระบบชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี ช่วยให้สมาร์ทโฟนของคุณมีพลังงานพร้อมใช้งานเสมอ พื้นที่เก็บสัมภาระของ MG ห้า มีขนาดใหญ่พอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน กระโปรงท้ายกว้างขวางสามารถเก็บของได้หลากหลาย และยังสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ได้ เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานส่วนตัวและครอบครัว ห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้มีพื้นที่กว้างขวาง ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสะดวกสบายแม้เดินทางไกล อีกหนึ่งข้อดีของ MG ห้า คือห้องโดยสารที่เงียบและระบบกันสะเทือนที่ดีเยี่ยม การเก็บเสียงจากภายนอกทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบ ลดเสียงรบกวนจากถนนระบบช่วงล่างสามารถดูดซับแรงกระแทกจากพื้นถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้การขับขี่ที่ราบรื่นและนุ่มนวล ระบบพวงมาลัยตอบสนองได้อย่างแม่นยำ ทำให้การขับขี่ในเมืองง่ายขึ้น และให้ความมั่นใจเมื่อใช้ความเร็วสูง MG ห้า ยังมาพร้อมกับบริการหลังการขายที่เชื่อถือได้ แบรนด์ MG มีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ พร้อมรับประกันคุณภาพที่ยาวนาน ทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่ารถของตนจะได้รับการดูแลอย่างดี อะไหล่แท้สามารถหาได้ง่ายช่วยให้การเป็นเจ้าของรถ MG ห้า เป็นเรื่องที่สะดวกสบาย โดยสรุป MG ห้า เป็นซีดานที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ ความสะดวกสบายสมรรถนะและความปลอดภัยเทคโนโลยีที่ทันสมัยประหยัดน้ำมัน และราคาที่คุ้มค่าทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถที่มีความสมดุลทั้งด้านสไตล์และการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นรถสำหรับการเดินทางประจำวัน รถครอบครัวหรือรถที่มีความสปอร์ต MG ห้า ก็ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัวด้วยราคาที่แข่งขันได้และฟีเจอร์ที่ครบครันทำให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาด หากคุณต้องการรับชมรีวิวเชิงลึกเพิ่มเติม ข่าวสารยานยนต์และข้อมูลเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ล่าสุด อย่าลืมกดติดตามช่อง Smart Auto Future เรามุ่งมั่นที่จะนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์และเนื้อหาคุณภาพเกี่ยวกับโลกของยานยนต์ แสดงความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับ MG ห้า ได้ที่ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป